สวัสดีครับ หลังจากที่ปูหญ้ามา 5 วันนะครับ ตอนนี้ <coughs> ฝนตกแทบไม่ได้รดน้ำเลยก็คือให้ฝนรดแทนหญ้าก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ เนี่ยมันจะสดชื่นแล้วมันก็ตั้งยอดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือยังถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยอาจจะต้องแบบใส่น้ำเพิ่มไปอีกนิดนึง เหมือนโซนเนี้ยที่เขาไม่โดนฝนเนี่ยก็ต้องรดน้ำทุกวัน น้องก็เริ่มฟื้นแล้ว แล้วก็การประดับตกแต่งนะครับ <laughs> ก็ จะไปหาพวกต้นเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ มาแซมให้มันขึ้นแบบว่าไม่ได้ตั้งใจอะครับ ไม่ได้ตั้งใจเลยเนาะ <laughs> เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยครับ มันน่ารักดีต้นไม้กลมๆที่เป็นช่อกลมๆพุ่มกลมๆนะครับ นี่ไม่รู้ว่าระยะเวลามันอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ search หาชื่อเลยว่าเป็นชื่ออะไร แต่ว่าเขาบอกว่าให้ตัดยอดมันเรื่อยๆ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับชอบมากเลยไม่รู้ต้นอะไร แต่น่าจะเป็นตระกูลซัคคูเลนต์นะครับ มันใบมันอวบน้ำนิดนึงอะเนี่ยเวลามันมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันแบบเป็นกอสวยน่ารักมาก เนี่ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ตั้งใจให้มันขึ้นบนสนามหญ้าแบบว่าเอาให้มันลามไปเรื่อยๆ ขึ้นเป็นหย่อมๆเงี้ยอาจจะเอาแบบต้นเล็ก ๆ มาปักแล้วมันงอกง่ายมาก อันนี้คืองอกแล้วตอนแรกมันหลุดมาแล้วมาปักไว้ ตอนนี้มีรากแล้วนะครับ นี่ <coughs> อันนี้หญ้าฟรุ้งฟริ้งต้นนี้คือตั้งใจมาก ตั้งใจ เพราะว่าดอกมันสวยนะครับ ดอกมันเป็นอย่างเงี้ยหญ้าฟรุ้งฟริ้งแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอายุไขเขาจะเป็นยังไง แต่ว่าถามคนขายแล้วเขาบอกว่าอยู่ได้นานครับ มันก็ไม่ตายอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะอยู่ได้กี่เดือนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเอามาปลูกตั้งใจกะว่า ปลูกปั๊บแล้วมันเป็นดอกแล้วก็จะถ่ายมุมนี้ครับ จะเป็นถ่ายมุมเนี้ย <coughs> ขึ้นไปบนบ้าน อย่างนี้ครับ นี่เป็นมุมมันจะเป็นเนินนิดๆนะครับกะว่านั่งกินกาแฟตรงนั้น แล้วก็มองมาตรงเนี้ย มันจะสวย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่ามันสวย <laughs> แต่ว่าชอบมันชื่อหญ้าฟรุ้งฟริ้งนะครับ เห็นคนขายบอกแบบนั้น แล้วก็จะมีต้นนี้ อันนี้ก็เป็นต้นเล็ก ๆ เป็นพุ่มเล็ก ๆ ดอกสีม่วงครับ ก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะ มันก็ฟื้นเร็ว นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยจะเอามาแค่3ชนิด แต่คิดว่าไม่พอครับ เดี๋ยวไปเอามาอีก ตั้งใจกะให้มันขึ้นแบบสเปะสปะตามสนามหญ้าของเราอะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเอามาเพิ่มอะไรยังไง ให้ดูก่อน ว่ามุมลาดๆมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่เป็นทางเดิน เห็นไหม ทางเดินแล้วก็เป็นต้นไม้พุ่มเล็กๆขึ้นมา อย่างนี้ <coughs> ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน <laughs> นี่ครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ <coughs> รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมาใส่อีกอะเนาะ เดี๋ยว <coughs> นี่มุมนี้ครับ บ้านยังรกอยู่เลย เพราะว่าช่างยังเก็บของไปไม่หมดครับ เดี๋ยวจะทำรั้วหน้าบ้าน นี่เสามาแล้ว ทำรั้ว ทำประตูกั้น จะได้แบบไม่ต้องมีใครเดินเข้ามาถึงในบ้านง่ายมากเกินไปนะครับ แผ่นอิฐอันเนี้ย ซื้อมาแผ่นละ120แต่ว่าเขาลดให้เหลือแผ่นละ100แผ่นละ100บาท ตัวนี้นะ เป็นทางเดิน อันนี้ตั้งไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ยึดอะไร เดี๋ยวเดินไปเดินมามันก็ยึดแน่นไปเองครับ ก็จะมี อันนี้เป็น เขาบอกว่าเป็นหางกระรอกญี่ปุ่น แต่มันต้องอยู่ในน้ำนะ เนี่ยมันต้องอยู่ในน้ำ คิดว่าถ้าเกิดเอามาใส่กระถางโรมันน่ะ มันน่าจะสวย ตัวเนี้ย <coughs> เดี๋ยวไปหากระถางโรมันมาใส่ อันนี้เอาตั้งแบบนี้ไปก่อน ยังไม่มีตังค์ซื้อกระถางโรมัน <laughs> ส่วนอันนี้ก็พวงครามนะครับ เริ่มเป็นดอกแล้ว นี่ เดี๋ยวรอดูว่ามันเป็นดอกแล้วมันจะสวยแค่ไหน ยังไม่ได้เอาลงดินเลย ยังหาที่ลงไม่ได้ ไม่รู้จะลงมุมไหนดีครับ ส่วนตรงนั้นก็กุหลาบ <coughs> ชอบกุหลาบนะครับ แต่ว่าเลี้ยงไม่ค่อยเก่งเลยอะหนอนกินเพียบต้องใส่ฮอร์โมนด้วย สีนี้สวย แต่มันก็เริ่มโตแล้วนะ เริ่มแบบเลื้อยขึ้นไปบนสะพานแล้วอะนั่นอะตั้งใจจะให้เลื้อยมันไปเป็นซุ้มข้ามไปฝั่งนู้น นี่เพิ่งมาเห็นดอกพุดสามสี อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็พอมันบานไปสักระยะหนึ่งมันก็จะกลายเป็นสีขาวอย่างนี้ ส่วนสีกลางน่าจะเป็นสีชมพูอ่อน แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ มันเห็นตอนนี้มันมีแค่สองสี เดี๋ยวไว้มีเยอะๆแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับ ว่าดอกเขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ พุดสามสี มีกลิ่นหอมนะครับ ตอนกลางคืน ช่วงนี้ฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำนิดนึง โอเค เดี๋ยวไว้วันนี้เราอาจจะไปช้อปปิ้งต้นไม้ ถ้าเกิดไปทันนะ ถ้าเกิดไปร้านต้นไม้ทัน เดี๋ยวเราจะถ่ายที่ร้านต้นไม้ให้ดูนะครับ ว่าเราจะซื้ออะไรมาบ้าง เอามองเห็นแวบๆ อันนั้นกล้วยไม้ดินนะครับ นั่นน่ะ กล้วยไม้ดินขึ้นมา เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ กล้วยไม้ดิน มันออกดอกเก่งมาก แล้วก็ทนมากนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อมาปักเพิ่ม นี่ ก็มีอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยดูดิ คือออกดอกเก่งมาก เดี๋ยวจะไปซื้อมาเพิ่มนะครับ ไม่แพงด้วย ต้นละ 80 บาทเอง โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูจิปาถะต้นไม้บริเวณรอบๆ เดี๋ยวหาต้นอะไรมาปลูกอีกก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย